สวัสดีจ้าพี่น้อง แล้วแล้วเครื่องแล้วแล้วนี่ นี่แต่สิเอายกขึ้นแล้วบัดนี้ นี่เฮาก็สิยกเครื่องขึ้นใส่ตัวรถเนาะบัดนี้เนาะ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ยกเครื่องขึ้นนะวันนี้ ประกอบแล้วเรียบร้อย
ดึง ย้อน
เช็คความพร้อมจ้า เช็คความพร้อม เช็คสายไฟ เช็คทุกอย่าง เช็คความพร้อมก่อนก่อนจะเอาขึ้นใส่ตัวรถจ้า แล้วก็ต้องเช็คให้มันละเอียด ลงแล้วเรียบร้อยจ้า พี่น้อง เครื่องลง ในตัวรถเรียบร้อย คันน็อตหัวหมูก่อนจ้า คันนั้น เครื่องกับเกียร์เข้ากันก่อน มันเข้ากันทันได้ได้ นะจ้าเดี๋ยวเราประกอบเฟอร์นิเจอร์ประกอบหยังแล้วเรียบร้อยเราจั่งค่อยมาเบิ่ง เออ ตอนสตาร์ทเครื่องเนาะจ้าเนาะ
ตัวได้ป่ะ
เรียบร้อยจ้า อัปเดต เฟอร์นิเจอร์ประกอบเครื่อง เรียบร้อย เหลือใส่ฝากระโปรงเนาะจ้าเนาะ ติดเครื่อง สตาร์ทเครื่อง โอเค โอ้ย สตาร์ทเครื่องนิ่มมากพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า อืม ซ่อมเครื่องยนต์ ซ่อมเครื่องยนต์อีซูซุจ้า ดับเครื่องไว้แล้วพ่อใหญ่อืมสตาร์ทแล้วก็ดับไว้ เพราะว่าน้ำมันลูกค้าหน่อย เครื่อง Isuzu d-max ว่าซั่นว่า อืม Isuzu d-max อืม เว้าถูกเว้าผิด หลาย อี พี หลายเนาะพี่น้อง อี พี นี่ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของรถคันนี้เนาะจ้ะอืม เป็นคลิปสุดท้ายของรถ Isuzu d-max คันนี้นะเฮาซ่อมเครื่องผ่าเครื่อง เปลี่ยนแหวน เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนประเจน เออ เปลี่ยนหลายอย่างจ้าทั้งในเครื่องอะล่ะ เพราะว่า เครื่องมันพัง งานนี้ก็แล้วเรียบร้อยจ้า สตาร์ทเครื่องติดชึ่ง เออ รอเก็บงานปิดฝากระโปรงอืมใส่ฝากระโปรงให้ลูกค้า รอส่งงานจ้า รอส่งงาน รอลูกค้ามาเอา เออ แล้วเรียบร้อย พี่น้องแล้วเรียบร้อย อี พี นี้เป็น อี พี ที่ อี พี สุดท้ายจ้าอืมเดี๋ยวเราจังมาเบิ่งกันว่า อี พี ใดอ่าคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะจ้าเนาะพี่น้อง เออฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ